โหมาแล้วมาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมาใกล้กันมาแล้วทหารกระดูกเพลิงนะครับผม เฮ้ยหลบมันจะปั๊บโอ้โหโอ้มันยิงไฟได้ด้วยอ่ะ โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมนะฮะตอนนี้ก็อยู่ผมก้อง attempt Z นะครับผมนะกับเกม Portal Knight นะครับผมใน part ที่สามแล้วนะครับผมนะหลังจาก part ที่แล้วนะฮะเราได้เจอประตูมิตินะฮะสองประตูนะครับผมวันนี้เราจะไปต่อกันเลยนะครับผมนะจะได้แบบเพื่อความรวดเร็วไงแล้วก็จะได้ไปสำรวจทรัพยากรด้วยนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าทางข้างหน้าจะมีมอน monster ที่มันโหดร้ายกว่านี้หรือเปล่านะครับผมโอเคเดี๋ยวเราครับ ประตูมิติก่อนนะนะครับ craft ศิลาก่อนนะครับผมศิลาอยู่ไหนโอเคอัพค่า status ก่อนเลยนะครับเพราะว่าเรายิงไกลนะครับผมนะถ้าเราอัพ dex เนี่ยมันจะเพิ่มความสามารถในการยิงไกลนะครับผมโอเค อ่าเรามียี่สิบสองอันนะครับผมพอไหมเนี่ย อ่าโอเคครับ มาครับ โอ้โห เกือบได้สองประตูเนี่ยอ่าใส่ได้เลยนะเนี่ยสองประตูนะครับสิบสองอันโอเคเอาประตูนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมมาปาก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 โอเค นะแล้วก็ขุดขุดหินไปด้วย ไปทำโอ๊ยเดี๋ยว ไอ้สลามนี่มายุ่งได้ไหมโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนโอเค นะเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวขอขุดหินก่อนนะ ขุดหินขุดหินเราจะได้เอาไปทำที่ลับคมครับเผื่ออาวุธเราพังในทางข้างหน้านะครับนะสักอันสองอัน อ่ะแต่ก่อนที่เราจะไปกันนะครับผมนะฮะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนะฮะมา ที่มั่นเกือกม้านะครับเฮ้ยนี่มัน คล้ายๆ คล้ายๆแมปที่สองเลยนะครับผมโอ้โหทอง ทองทองแดงนะครับผมเยอะมากเลยนะครับผมโอ้โห แล้วดูฝั่งนู้นนะครับอ่าแล้วก็ part นี้นะครับเราจะตามหาเกล็ดนะครับผมไม่รู้ว่ามัน drop จากตัวไหนนะครับแต่ว่าก็น่าจะตามข้อมูลที่ไปสืบมาและทราบมาก็น่าจะเป็น มันจะมีตัวนักเวทครับคล้ายๆกอบลินนะฮะซึ่งเราถ้าเราฆ่ามันตายแล้วเราจะ ได้ drop ออกมานะครับเราจะได้เกล็ดนะฮะเดี๋ยวเราต้องไปหา หาก่อนมันอยู่แบบนี้หรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้ขอจัดการไอ้สลามสลามอะไรวะเนี่ยลุกเป็นไฟเลยอะสลามสีแดงนี่ครับนะเป็นไรครับธนูเรา อัปเกรดมาเรียบร้อยแล้วนะ ไม่ต้องกลัวทางข้างหน้าเลย นะฮะโหมีมีอีกตัวแล้วครับมานี่ไอ้เจ้าสลามสลามอ่ะดอกละสี่สิบดอกละสี่สิบมา <laughs> มายังไม่ถึงเราเลยตายก่อนละอ่ะเจอประตูมิติอีกแล้วนะครับผมอีกหนึ่งอันนะฮะ ไอ้เจอรี่นี่ก็ร้องจิ๊ดๆอยู่ทั้งเกมเลยนะฮะโอ้ด่านนี้นี่ มาฟาร์มทองแดงนี่สบายเลยนะโอ้เยอะมากอ่ะ โอ้ โอเคเราเก็บกลับบ้านด้วยนะฮะ เผื่อเราจะเอาไปคราฟเป็นอาวุธนะครับนะฮะไม่มีทางเดินต่อไปนะครับผมเราต้องตกไปนี่มีอะไรโอ้โหเหวชิบหายเฮ้ย โอ้ด่านนี้นี่เหมือนมากเลยนะเหมือนแมปที่สองมากเลยนะครับผมแล้วก็ทองนี่โอ้โหทวีคูณเลยนะ ทองแดงนี่ทวีคูณเลยนะครับ แบบทำชุดได้หลายชุดเลยนะฮะ โอเค อ่ะ เราไปดูก่อนดีกว่าเฮ้ยนั่นอะไรเนี่ย อ่าตรงนั้นมีตัวอะไรอ่ะ ต้นไม้เหรอไม่รู้อะไรยิงก่อนแล้วเนี่ยเนี่ยนี่โอ้โหมันเดินได้มันเดินได้มันเดินได้เดี๋ยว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 มันใกล้เข้ามาแล้วบอสซ้ำเปิดโอ้โห สองหัวใจครึ่ง บ้าไปแล้ว โอ้โห เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรน่ะ แซนเซลไม่ใช่อันนี้มันเต่า อันนี้มันเต่ามันหมุนมาแล้วมันหมุนแล้วลบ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยมีตาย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  ตายตายไปเนี่ยบ้าเอ้ย มีอะไรให้กินอ่ามีเชอรี่ มีเชอรี่กับข้าวสาลีพอประทังชีวิตเฮ้ยกินเชอรี่ก่อนกินข้าวก่อนฮะกินข้าวก่อนแล้วก็ตามด้วยเชอรี่ของหวานโอเค อ่ะ ไปดูตัวนั้นก่อนนะครับผม นักสู้เซาเรียนนะครับผมมาแล้ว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 โอ้โหล็อกล็อกหลบล็อกหลบล็อกหลบก่อนล็อกหลบก่อนนะ เฮ้ยนี่ไงเกล็ดนะครับผมเราได้เกล็ดแล้วนะฮะซึ่งเสื้อตัวหนึ่งนี้ก็น่าจะใช้เกล็ดประมาณตัวละสองอันนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องตามล่าไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมเนี่ยแล้วก็แวะขุดทองไปตามถนนด้วยนะฮะ ไหนไหนไหนตอนนี้เจอแต่ไอ้เจ้าตัวสลามนะฮะ อ่าตรงนั้นมีประตูนะครับเราจะไปประตูเลยไหมหรือว่าเอาไงดี <laughs> เอาไงดีเนี่ยแต่ตอนนี้เราอยากได้เกล็ดมากเลยนะครับผมแต่ว่า เมืองเก่าเราก็ยังเหลือประตูอีกประตูหนึ่งนะนะครับ อาจจะมีไอ้เจ้าตัวนี้เยอะกว่านี้ก็ได้นะฮะเดี๋ยวตอนนี้เรา เราเราจะต้องข้ามไปฝั่งนั้นก่อน นักสู้เซาเรียน เจ้าอยู่ที่ใด ข้าต้องการที่จะสู้กับเจ้า มีแต่ทองอ่ะแถวเนี้ยเฮ้ยตรงนี้คืออะไรเนี่ย มันเหมือนซากโบราณนะครับผม เฮ้ยมีทางลงด้วย โอเค ไปกัน ไม่ไม่มีวิธีรีรออะไรเลยนะครับอ่าแล้วเราก็ต้องเวลเวลห้าด้วยนะครับผมเราจะได้ใส่ชุดใหม่ได้นะฮะ ตรงนี้คือคือโอ๊ยตกเฮ้ยเดี๋ยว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 นี่มันนักไม่ใช่เซาเรียนนี่มันผู้ล่วงลับ <laughs> ไอ้บ้าเราต้องการนักสู้เซาเรียนนะครับ โอ้โหนี่มันนักนักสู้ผู้ล่วงลับใช่ไหมเนี่ย ฮะดูเหมือนว่าข้างในนี้จะเป็นดันเจียนนะครับ โอ้แล้วมีประตูด้วยนะครับข้างในนี้ เราเปิดประตูแล้วนี่คือประตูแห่งความตายหรือเปล่าเนี่ย นะฮะฝั่งนี้ก็มีประตูด้วยโอเคไปฝั่งนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะกลับออกมาได้ไหมเนี่ย ตกมานี่ก็เสียเลือดแล้วนะเนี่ยเฮ้ยไอ้เจอรี่นี่เองไม่ไม่ไม่ช่วยนำทางหน่อยเหรออ่าในนี้มีอะไรเนี่ยเฮ้ยมีประตูนะครับผม อ่า map นี้มีสองประตูนะครับ โอ้โห โอเค เดี๋ยวเราค่อยกลับมานะครับ แล้วข้างหลังมี มีประตูใหญ่ไปทางไหน อุ้ยไม่ตกใจ ตกใจ มันมาแห่อะไรตรงนี้ อุ้ยตกใจเลยอะ โห ผมนี่เป็นคนขวัญอ่อนนะครับผม <laughs> มาแห่อะไร ตกใจเลยอะ เรายิ่งเบายิงเบาอยู่นะครับตอนนี้ โอเค เราเข้าไปข้างในก่อน อ่า มีรางวัลให้เราด้วยนะครับ โอเค ดูซิได้อะไร ปึ๊บ อ่า ได้เกล็ดหนึ่งอันนะครับผม เราได้เกล็ดมาแล้วสองอัน เดี๋ยวเราไปดูชุดก่อนนะ มันดูยังไงว่า อ่า โต๊ะช่างนี่ไงเราดูได้นะครับ โอ้โห โอ้ใช้เยอะมากอ่ะ โอ้โห อย่างต่ำนี่ต้องยี่สิบนะครับ เกล็ด <laughs> ถ้าเราจะใส่ครบชุดนะ นะครับผม โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เราจะกลับไปด้านบนนะครับ รู้สึกว่าจะเหลืออีกประตูหนึ่งนะ และ และ และเราจะกลับทางไหนวะเนี่ย โอเค นี่ไงประตู อ้าว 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 ทางเก่า อ๋อ นี่ไงบันไดนะครับผม โอ้โห งงตั้งนาน โอเค เราขึ้นมาข้างบนก่อนนะครับ โอเค รู้สึกว่าจะมีประตูนะครับ ประตูฝั่งนี้อยู่ไหน เฮ้ย นี่มีของรางวัลด้วย ตรงนี้นะครับ ตีก่อน โอเค ได้เกรดไหม โอ้โห คัมภีร์ ฟื้นพลัง สูตรของระเบิด นะครับ ถ้าเราจะเรียนคัมภีร์นี่คือเราลากมาใส่ช้อยเลยนะครับ แล้วก็กดนะครับผม เราก็จะได้สูตร สูตรในการทำระเบิดทำอะไรต่างๆนานานะ <laughs> แล้วก็คัมภีร์บางอันนะครับ เราจะเติมเลือดหรือไม่ก็เติมมานาได้นะครับผม ตรงนี้อะไรวะเนี่ย แสงอะไรเนี่ย ตี ตีเลยเนี่ย ตีได้อะไรเนี่ย potion mana ระดับสูง เอาไปทำอะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ย โอเคนะครับ เราตะลุตะลุยดันก่อนนะ ว่าข้างในนี้มันมีอะไรบ้าง โอเค น่าจะหมดแล้วนะ มีของดีไหม อยากได้ของดี ประตูนี่ ขอแล้วกัน เผื่อไปทำอาณาจักรที่บ้านนะครับผม เฮ้ย เดี๋ยวนะ เกเซอร์ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็น อ๋อ มีเกล็ดด้วย อ่า โอ้โห เวล up แล้วนะครับผม เราเวลห้าแล้ว สามารถใส่ชุดใหม่ได้แล้วนะครับผม โอเค นะฮะ ไป เราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่านะครับผม ว่าแต่ทางขึ้นมันอยู่ทางทางไหนวะเนี่ย โอเค ออกมาได้สักทีนะครับ เราต้องไปตามหาไอ้นักสู้เหมือนเดิมนะ นะครับ เรา หรือเราจะกลับไป map เก่าดี เพื่อที่จะไปสำรวจอีก map หนึ่งนะครับ ที่เรายังไม่ได้ไปนะฮะ อ่า ทองนี้ก็ใช้นะ ทองแดงนะครับ เอาไว้ทำ เอาไว้ทำชุด เอาไว้ทำชุดนะครับ นะครับผม เรากลับ map เดิมก่อนดีกว่านะครับผม เราจะไปเปิดประตูอีกประตูหนึ่งนะ เผื่อมันจะมีนักสู้ซาเรียน ที่เยอะกว่านี้นะครับ เมื่อกี้นี้เห็นคนเดียว <laughs> เมื่อกี้เห็นตัวเดียวจริงๆนะครับผม หรืออาจจะเป็นเพราะเรา map น้อยก็ได้นะครับ map เรามันเล็กนะฮะ อ่า แล้วก็มาถูก map ไปเนี่ย อ่ะถูกนะครับผม รู้สึกว่ามันจะมี ข้างบนด้วยนะอันหนึ่ง นะครับผมประตูวิเศษจงบอกข้าเถิด ใครงามเลิศในปัตตภีแฮ่นั่นมันกระจกวิเศษ โอเคนะครับเฮ้ยเราได้ระเบิดมานี่ เฮ้ยลองใช้ลองใช้ นี่โอ้โหโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห โอ้โหพลานุภาพมันนะครับผม นะฮะ ไหนไหนไหนลองใหม่ลองใหม่นะครับมันสามารถปาได้นะ ลอง โอ้โห นะครับผมบล็อกนี่หายหมดหายแบบเป็นรูแต่ก็ไม่ถึงกับแรงไม่ถึงกับแรงมากนะครับก็เป็นเป็นรูได้ระดับหนึ่งนะครับโอเคเราใส่ บล็อกเข้าไป นะฮะ อ่ะ พาง เราจะไปแล้ว Autumn Spring ใช่ไหมเมื่อกี้นี้อ่านไม่ทันนะครับผม นี่ไง Autumn Spring โห สวยงามมากว่าแต่ ตัวอะไรวะนั่นน่ะ <laughs> ทำไมมันน่ากลัวจังอะอ่ะตัวนี้ก่อนแล้วกัน ตัวนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โหกรันเขาเขียวเนี่ยโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้กรันเขาเขียวไอ้ยักษ์เขียว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้ตัวใหญ่สีส้มโหมาแล้วมาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมาใกล้กันมาแล้วทหารกระดูกเพลิงนะครับผม เฮ้ยหลบมาจับปั๊บโอ้โหโอ้มันยิงไฟได้ด้วยอ่ะเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยครับผมนะฮะเป็นไงอ่าเรารู้สึกว่าเราจะได้ ประตูมิติสีเหลืองนะครับ นะฮะ แต่ก็น่าจะใช้กับประตูที่มันเป็นออร่าสีเหลืองๆนะครับผมไม่รู้ว่าด่านนี้มีหรือเปล่านะโอเค กัดกัดไอ้กรันกรันเขาเขียวใจเย็นนะครับผมสรุปคือด่านนี้นะฮะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปสำรวจก่อนดีกว่านะครับว่ามันมีอะไรไหม ครับผมอยากได้เกรดมากเลยตอนนี้ นะฮะ ท่อนซุงกับเมล็ดรูบี้อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้คือพืชพันธุ์อะไรวะ เมล็ดฟักทองอันนี้คือฟักทองใช่ไหมเนี่ย <laughs> เพิ่งรู้ว่าฟักทองมันเป็นต้นอย่างนี้ <laughs> ฟักทองเหรอ อ่าข้างในมีดันอีกแล้วนะครับผมโอ้โหน่าจะโหดนะเดี๋ยวผมขอยังไม่ลงตอนนี้แล้วกันนะครับผม อ่าตรงนั้นมีไอ้กรันไอ้กรันเขาเขียวไหนเขาเองไงไม่เห็นเองมีเขาเลยหลบปั๊บโอเคไอ้นี่มันอ่อนฮะ มันอ่อนมันอ่อนนะฮะมันตีใกล้เราตีไกลนะครับ อ่าได้ประตูมิติสีน้ำเงินข้างบนนั่นคืออะไรอ่ะ ข้างบนนั้นก็ประตูเหรอ อ่ะ โอเคครับผมนะฮะไอ้นี่อีกแล้วไอ้นี่รู้สึกว่าจะได้ drop drop ประตูมิติสีเหลืองนะ ไหนไหนไหน โอเคครับ เอ้ยจะปั๊บหลบก่อนมาแล้ว <laughs> มาแล้วยิงลูกไฟมาแล้วโอเค เรียบร้อยครับ นะฮะชิ้นศิลาประตูมิติสีเหลืองวิญญาณกับวิญญาณแห่งไฟเอาไปทำอะไรวะเนี่ยนี่ไงฟักทองเออลูกอย่างนี้ค่อยเหมือนฟักทองหน่อยนะครับมันทำอะไรได้เนี่ยฟักทองเนี่ยกินได้ไหม ลองกินดิ อ้าวพลังชีวิตเต็มอยู่แล้วกินไม่ได้ โอเคโอเค นะครับผมนะฮะเรากลับดีกว่านะครับกลับไปแมปเมื่อกี้นะฮะแมปนี้ก็น่าจะมีทรัพยากรอะไรบ้างเนี่ย มีแค่แร่ทองแดง แค่นี้ กับเห็ดกับไร่ข้าวสาลี <laughs> แค่นี้เหรอโอ้โหไม่มีอะไรเลยนี่ไปแบบนี้ดีกว่านะครับผมไป ที่มั่นเกือกม้านะครับ น่าจะมีไอ้เจ้าจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับเราต้องออกไปล่าเกล็ดนะครับ ล่าเกล็ดให้ได้เยอะๆเลย และตอนนี้ก็ตอนกลางคืนด้วยนะ นะครับผม โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอัศวินฮอนโลโอ้โหเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนลุมโดนลุม เออเอองานนี้งานนี้งานนี้มีนอนนอนใจเย็นใจเย็นใจเย็นจ้า กิ้งหลบอือหือล็อกเออ ตาย ตายเลย แล้วเราจะเจอไหมเนี่ยไอตัวที่มันได้เกล็ดเนี่ย โอเคนะครับตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมเดี๋ยวขอตัวนี้นี่เราพอละ <laughs> นะครับผมโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยมากเลยนะครับกับการตามล่าเกล็ดนะฮะโอเคนะครับอ่ามา มาโลด มาโลด มาเซาเรียนเซาเรียนเหรอตายไปนะครับผมโอเคนะครับเราไปดูกันดีกว่าอ่าเราได้ยี่สิบสองอันแล้วนะครับผมซึ่ง เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยมากเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราขากลับนะครับเดี๋ยวเราแวะไปเอา หลังคาบ้านคุณลุงก่อนนะฮะด่านไหนวะเนี่ย น่าจะด่านนี้นะใช่ไหม นะครับผมโอเค ไป <laughs> ไปเยี่ยมคุณลุงก่อนคุณลุงสบายดีไหม <laughs> ไปเอาหลังคาฟางบ้านคุณลุงไปมุงหลังคาบ้านเราก่อนนะนะครับนะบ้านเราจะได้ จะได้สมบูรณ์ครบสามสิบสองประการสักทีนะฮะเฮ้ยนี่ไงอันนี้ไม่ใช่บ้านลุงนี่ใช่ไหม เฮ้ยบ้านลุงบ้านลุงเหมือนเดิมไอ้ตกโอ้โหนี่ตกหลุมอะไรวะเนี่ยฮัลโหลลุงสบายดีเปล่าคุยกับลุงก่อน <laughs> คุยกับลุงก่อนแหม อันนี้ไม่ใช่ลุงแล้วน่าจะน่าจะรุ่นตาแล้วเนี่ยโอเคครับผมเนี่ยเราจะ ขุดตรงนี้ก่อนนะขุดเอาฟางกลับบ้านนะครับผม ไปมุงบ้านหลังคาบ้านเราที่มันแหว่งอยู่นะฮะ เห็นโครงบ้านแล้วรู้สึกสงสารลุงยังไงไม่รู้ <laughs> สงสารลุงมากเลย เวลาฝนตกนี่ลุงจะอยู่ยังไงวะเนี่ย ลุงคงจะแอบตามเนี่ยแต่แอบตามใต้ไม้นี่ <laughs> ใช่ไหมเนี่ย เออ นะครับ ถ้าอิงหลักความเป็นจริงเนี่ย นะฮะ ทนแดดทนฝนไม่ได้นะครับ ต้องไปขุด ขุดรูดู รู ต้องไปขุดรูอยู่นะครับ โอเค โอเค สามสิบกว่าแล้วอะ ฮะ สี่สิบแล้ว โอเค น่าจะพอก่อนนะ นะครับ เหลือไว้ให้คุณลุงใช้หน่อย <laughs> ถ้าไม่พอค่อยมาเอาอีกนะครับผมเนี่ย อ่า อ่า เก็บให้หมด เก็บให้หมด โอเค เรียบร้อยนะครับ กลับบ้านกัน กลับบ้านอีกแล้ว เมื่อกี้นี้เพิ่งมาเอากางเกงไปส่ง <laughs> เพิ่งมาเอากางเกงไปส่งอัศวินผู้กล้าหาญ โอเค กลับมาแล้ว กลับมาแล้วครับ แม่บ้านอยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาปรับพื้นที่ข้างล่างใหม่ก่อนนะครับ นะ ก่อนอื่นต้องมุงหลังคาแล้วก็ทำสวนดีๆก่อนนะ อ่ะ โอเค เฮ้ย อ่า ใกล้แล้ว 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 ใกล้จะสวยแล้ว หลังคาบ้านเรา นะครับ อ่ะ ทำไมต้องเป็นฟางวะ <laughs> ทำไมต้องเป็นฟางวะเนี่ย อ่า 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 ตรงนี้ก็น่าจะประมาณนี้ ใช่ไหม อืม อืม โอเค ตรงนี้ก็น่าจะต่อมาตรงนี้ พอดี ผมไม่เคยเล่น Minecraft เลย <laughs> นะครับ หรืออาจจะเคยเล่น แต่ว่าเล่น เล่นได้ไม่นานไง เล่นแบบแป๊บเดียวก็เลิกเล่นแล้วนะครับ โอเค เราจะใช้เซนส์นะครับ ในการสร้างนิดนึง อ่ะ มันจะได้เป็นสามเหลี่ยมไง แล้ว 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 เอาถึงไหนดี ตรงนี้อ่ะ ตรงเนี้ย <laughs> ตรงเนี้ย อย่างนี้ใช่ไหม อ่า อ่า พอไหมเนี่ย เหลือยี่สิบกว่าอันเอง โอเค ข้างบน อ่า แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหม ปั๊บ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ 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 แล้วก็ ตรงๆ โอเค นะครับผม ผมนึกอะไรดีๆออกแล้ว นี่ นี่ drop ธงก่อน drop ธงก่อน อ่า มา มาขึ้นบ้านก่อน โอเค นี่ปักธงเลย <laughs> ปักธงไว้บนบ้านเลย เนี่ย เพื่อความเท่ เฮ้ย เดี๋ยวมันไม่อยู่ตรงกลางเลยอะ เราจะหันไปทางไหนดี อ่า เนี่ยเป็นไง สุดยอดบ้านเออนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาเคลียร์พื้นที่ออกนะครับผมนะฮะโอเคเราเข้าไปคราฟชุดกันก่อนดีกว่านะครับ มาก่อนอื่นเราต้องมันใช้อะไรบ้างเอ่ย นะครับ หมวกพรานป่า นะครับโอ้โหสี่สิบห้า damage เอ้ยสี่สิบห้าพลังป้องกันนะครับอันนี้ก็เท่นะอันนี้จะเป็นโรบินฮูดเลยอันนี้แต่พลังป้องกันมันน้อยจังอะ แต่ชุดพรานป่าชุดพรานป่าชุดพรานป่านี่เท่มากเลยนะครับ โอเคเราจะครับชุดพรานป่านะครับโอเคเราต้องไปหลอมหลอมแร่แร่ทองแดงก่อนนะครับ อ่าวันนี้ ปัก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  อ่าพอครับเปลืองถ่าน เปลืองถ่านมากนะครับ โอเค หยิบหมวกก่อน นะครับผมแล้วเราก็เก็บของด้วยนะครับเราได้อะไรมาบ้างเนี่ย อ่าเก็บบล็อกก่อนเก็บบล็อกก่อนเผื่อได้ใช้ อืม แล้วก็ประตู แล้วก็นี่ รั้วรั้วอ่าเก็บรั้วด้วยไปได้รั้วมาจากไหนวะเนี่ย เนี่ย อันนี้อะไรก็ไม่รู้ครับเก็บไปก่อนแล้วก็จรวด จรวดน่าจะยังไม่ได้ใช้นะ แล้วก็คบคบเพลิงอ่าแปะบ้านก่อนบ้านมันมืดซะเหลือเกิน ใช่ไหม อืมแต่แปะข้างบนไม่ได้เดี๋ยวบ้านบ้านไหม้ อ่า แล้วก็ตรงนี้ครับทางเข้าหน่อยนิดนึง อ่า เหมือนเราจะไปขโมยตะเกียงบ้านไหนมาก็ไม่รู้ครับแล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อนี่ไงตะเกียงติดหน้าบ้านเลยเท่ดีอ่ะเรามีอยู่แล้วนี่ฝั่งหนึ่ง แต่ฝั่งนี้มันเป็นหน้าต่างอ่ะ มันจะสมสมดุลกันไหมเนี่ยอ้าว แปะอะไรตรงหน้าต่างวะเนี่ยโอเคขุดออกก่อนถ้ามันดีตรงมันขุดออกแล้วเราก็เก็บคืนได้เนี่ยอ่าเราแปะไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับเอ้าไอ้บ้าเอ้ยไม่ได้จะเอาอันนี้ อ่ะเลขหกโอเค เอาให้เท่าๆกันนะ อ่าดูดีมีออร่ามากๆเลย ไป นะครับอันนี้เราน่าจะเสร็จแล้วนะ อ่าสิบเอ็ดอันนะครับผมแล้วก็จัดเลยชุดโจร นะครับถุงมือพรานป่า อ่าเสื้อพรานป่า อ่ากางเกงพรานป่า อ่าแล้วก็ไปดูธนูดิอ่าธนูเราก็คราฟได้แล้วจัดเลย อ่า เนี่ยใส่เข้าไป ไหนอะ สวมใส่สวมใส่ สวมใส่ไหนอีกหมวกนะครับหมวกแล้วก็ธนู อ่าอันนี้เก็บก่อนเก็บก่อน เก็บเข้า โกดังก่อน ว้า เอาเรื่องว่ะเอาธนูมาถือดิ ความเท่นี่เอาเรื่องว่ะ กางเกงถูกไหมเนี่ยโอเคครบเซตใช่ไหมเนี่ย อ่า ว้า ดูดีมีออร่าใช่ไหมใช้ธนูอันนี้ไหมเนี่ยเราเอาธนูอันไหนไปเก็บวะเนี่ยเมื่อกี้ เอาแล้วเอาอันดีไปเก็บเฉยเลย ว้า ไปดูข้างนอก โอ้ ดูดีมีออร่ามากเลยอ่ะเฮือเฮือเฮือนะครับผมถ้าเราอยากทำชุดขั้นต่อไปเราก็ต้องมาอัปเดตไอ้เจ้าตัวนี้นะครับอัปเกรดมันก่อนแต่ว่า ต้องใช้เหล็กแท่งนะครับซึ่งเราก็ต้องเปิด map ไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเจอเหล็กมั้ง แล้วก็มาเผาแบบเมื่อกี้แล้วก็ผ้าผ้าผ้าลินนินนี่น่าจะไม่มีนะน่าจะต้องไปหาอีก map ต่อไปนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเรามา ปรับพื้นบ้านเราให้มันเท่าๆกันก่อนนะครับผมนะฮะสำหรับ part นี้ก็ลุงหนวดต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมลุงกล้าหาญแล้วก็ไอ้เจอรี่เจอรี่ไปไหนวะ เจอรี่หายนี่ไง นะครับสำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้านะครับผมนะถ้าอยากให้เล่นอีกยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมนะและกด subscribe ไปด้วยนะครับผมนะฮะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
เดี๋ยวก่อนนะครับผม ถ้าคุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ตรงนี้ หรือกลมๆด้านข้างตรงนี้ก็ได้นะครับผม เมื่อกดแล้วอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร และอย่าลืมไปดูคลิปล่าสุดและคลิปเก่าแนะนำนะครับผม บ๊ายบายจ้า